Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูข้อมูลของแท็บเล็ตจากค่าย Honor นะครับผมนั่นก็คือ Honor Tablet 8 นะครับสำหรับแท็บเล็ตรุ่นนี้จากค่าย Honor นะครับผมได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับสเปคของ Honor Tablet 8 นะผมจะน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องของ Honor Tablet 8 นะครับผมจะหนาอยู่ที่ หกจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมสำหรับวัสดุของตัวเครื่องนะผมด้านหน้าเป็นกระจก ขอบของตัวเครื่องแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียม ตัวเครื่องไม่รองรับการใส่ซิมการ์ดนะ แต่ตัวเครื่องนะครับผมรองรับปากกาสไตลัสนะ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะผมหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี สีสันของหน้าจอให้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี ความสว่างสูงสุดที่ทำได้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิต ขนาดของหน้าจอ Honor Tablet แปด นะครับผมจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ความละเอียดระดับ สอง เค นะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า พี พี ไอ ตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง สำหรับตัวเครื่องนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ หก นาโนเมตร ซี พี ยู เป็นแบบ Octa Core จี พี ยู เป็นของ Adreno หกหนึ่งศูนย์ ตัวเครื่องไม่รองรับการใส่ Micro เอส ดี card นะครับผมสำหรับหน่วยความจำภายในมีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาดนะครับผม โดยที่ขนาดแรกนะครับผม RAM สี่ กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ RAM หก กิกะไบต์ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาดูต่อที่กล้องนะครับผมกล้องหลังและกล้องหน้านะครับผมให้มาอย่างละกล้องนะครับ โดยกล้องหลังเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล มีไฟ แอล อี ดี แฟลชนะครับ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเลยนะครับสำหรับกล้องหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเลยนะฮะ มาดูต่อที่ลำโพงนะครับ ต้องบอกว่าลำโพงนี่เป็นไฮไลท์มากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะฮะ ซึ่งลำโพงเนี่ยมีมาให้ถึง แปด ตัวนะครับท่านผู้ชม นอกจากให้ลำโพงมาทั้งหมด แปด ตัวนะครับผมตัวลำโพงเองเนี่ยยังจูนเสียงได้ Honor High Stand Sound ดี ที เอส X Ultra ด้วยนะฮะ แต่ตัวเครื่องนะครับผมไม่รองรับแจ็ค สามจุดห้า นะฮะ มาดูต่อกันที่ Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi นะครับผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ และ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับ fast charge อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับผมได้แก่ Down Gold Down Blue และ Mint Green นะฮะ นี่ก็เป็นสเปคของแท็บเล็ตจาก Honor นะครับผมอย่าง Honor Tablet แปด นะครับแท็บเล็ตที่สเปคกลางๆนะครับผมไม่ได้หวือหวาจะไปเน้นที่ Entertainment มากกว่านะครับ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยก็คือ สอง เค นะท่านผู้ชมนะลำโพงก็ให้มาทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ใครที่รอแท็บเล็ตจากค่าย Honor นะครับ หรือว่า แท็บเล็ตราคาประหยัดนะครับผมเน้นการใช้งานบันเทิงหนังฟังเพลงทั่วๆไปนะครับ Honor Tablet แปด นะครับผมก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้จะเอามาขายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาอัปเดตกันให้ทราบกันอีกครั้งนะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย